วันนี้แก้วมากับบ้าน 13 ตอนนี้เราสามารถที่จะใช้ซูเปอร์คนขี่หมูป่าได้แล้วนะครับ วันนี้แก้วก็จะพาผู้ชมนะครับมาชมการเล่นสูตร Queen Charge ซูเปอร์คนขี่หมูป่า แล้วก็หมูป่านะครับหรือฝรั่งเรียกว่า Twin Hog ครับก็จะเป็นการใช้เซตนี้เลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบายนะครับสามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้เองได้เลยนะครับโดยที่ผู้ชมไม่ต้องจัดเอง แล้วก็ท่านผู้ชมเอาไปใช้นะครับตรงไหนไม่ลงตัวสามารถที่จะปรับเพิ่มลดได้เลยนะครับก็เล่นให้เหมาะกับสไตล์การเล่นของผู้ชมเนาะซึ่งสูตรนี้เนี่ยบอกเลยนะครับเป็นสูตรที่ใช้ทำ3ดาวบ้าน 13 ดีมากๆเลยนะครับเหมาะอย่างยิ่งที่จะเอาไปใช้ปล้นก็ได้ จะใช้วอลก็ดี โอเค เมื่อพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เจอบ้านแล้วนะครับ บ้านที่แก้วจะตีชมกันนะครับถามว่าเราจะเข้ายังไงนะครับ เราจะต้องใช้ Queen Charge ใช้เข้าไปโจมตีที่บ้านครับให้บ้านพังลงไป ซึ่งบ้านนะครับอยู่ด้านบน เราจะใช้เข้าไปได้นะครับ แล้วก็เราจะใช้เครื่องยิงลูกไฟนะครับ ยิงลูกไฟไปใส่ ด้านซ้ายก็ได้นะครับ เพื่อที่จะโจมตีเดี๋ยวแก้วจะเข้าชมกันครับ โดยเราจะใช้ ทางฝั่งของ คนเถื่อนนะครับลงไปด้านซ้าย เพื่อที่จะเช็คกับดักก่อนเลยนะครับ แล้วปล่อย เครื่องยิงลูกไฟลงไปนะครับ จากนั้นเราไปด้านบน ก็จะใช้ Queen ครับเข้าไปปล่อยบอลลูนไปหนึ่งตัวนะครับ เช็คกับดักเลย และใช้นางฟ้าลงไปนะครับ เพื่อที่จะเป็น Queen Charge ใช้เข้าไปที่บ้านครับ เราใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับเปิดกำแพงเข้าไป แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราต้องใช้ยาบ้าลงไปนะครับ ซึ่งเราจะต้องปล่อยน้ำยาโครงกระดูกลงไปด้วยนะครับ ปล่อยนักล่าค่าหัวลงไปด้วยนั่นเอง เพื่อที่จะโจมตีกับ Queen เราจะเข้าไปนะครับ เรามาด้านล่าง Queen จะเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ยาบ้าเนื้อลักข้าหัวลงไปนะครับ เราใช้บอลลูนไปหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะเช็คกับดักลูกโป่งเลยนะครับ เผื่อว่าจะเจอลูกโป่งสีดำเราจะได้ปลอดภัยนั่นเองบอลลูนเข้าไปนะครับ เราได้โครงกระดูกอากาศมานะครับ Queen จะเข้าไปเราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปหนึ่งตัว แต่ว่าไม่ทันแล้วนะครับ ฉะนั้นเราไปด้านขวา แล้วก็จะใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไป Queen จะขึ้นไปด้านบนครับ เราสามารถที่จะเปิดกำแพงได้นะครับ เราใช้บอลลูนครับลงไป 2 ตัว แก้วใช้มังกรน้อยไปด้านขวานะครับ ส่วนเครื่องยิงลูกไฟ สามารถที่จะเข้าไปที่สารวาได้นะครับ เรามาที่ Queen กันครับ เดี๋ยว Queen จะเข้าไปที่บ้าน เราจะต้องล่องหนนะครับไปที่ Queen ไม่เช่นนั้นครับทางฝั่งของนางฟ้าจะตายลงไป เราเข้าไปนะครับ เราใช้ยาบ้า แล้วก็ล่องหนลงไปนะครับ ตรงนี้เลย เพื่อที่จะล่องหนนางฟ้านะครับ และสามารถที่จะเข้าไปได้ Queen จะลงมานะครับ ฉะนั้นตรงนี้เราปล่อยน้ำยาโครงกระดูกลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้สารวานครับโจมตีมา เราสามารถที่จะเข้าได้เลยนะครับ โดยแก้วใช้ King ไปด้านซ้าย แก้วแช่ไปหนึ่งที และแก้วใช้ ยาบ้าลงไปนะครับเพื่อที่จะเยียวยาให้กับควีนครับและสามารถใช้ซูเปอร์คนขี่หมูป่าปูเดนเจลงไปด้วยกันปล่อยนรักข้าหัวลงไปนะครับแล้วก็จะเข้าไปแล้วแช่ไปด้านขวาครับและใช้ skill คำพิมพ์ต่างปูเดนเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไป เราใช้หมูป่าที่มีนะครับลงไปจุดละ3ตัว 3-4 ตัวนะครับลงไปแล้วก็ใช้เพิ่มเลือดครับลงไปที่หอคอยระเบิดได้เลยนะครับเดี๋ยวเราใช้ยาพิษไปที่คิง แล้วปล่อยเพิ่มเลือดนะครับลงไปที่หอคอยระเบิดนะครับเพราะว่ามันจะระเบิดตุ้ม เราใช้เพิ่มเลือดลงไป แล้วเรามีหมูป่านะครับสามารถที่จะเก็บไปก่อนได้เราใช้ท่าไม้ตายของคิงนะครับเป็นหมัดเหล็กทูดาเพื่อที่จะไปด้านขวาเราดูสิ่งก่อสร้างครับว่าตรงไหนเราสามารถที่จะตอดเข้าไปได้บ้างครับก็ใช้พ่อมดลงไปนะครับใช้ลงไปเราใช้หมูป่านะครับไปที่ป้อมด้านขวาและเจ๊สามารถที่จะชิ่งไปได้นะครับแก้วเก็บไว้แล้วก็จะชิ่งจังหวะนี้เลย แก้วชิ่งไปเลย ก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับและเราสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับให้ชมกันกับการใช้สูตรหมูป่าคู่เป็นอะไรที่โหดมากเลย มาชมไม้ที่2กันต่อนะครับโดยแก้วเจอบ้านนี้นะครับแก้วอยากจะตีชมกันครับแก้วมองว่าด้านล่างครับเราสามารถที่จะใช้เครื่องยิงลูกไฟนะครับสามารถที่จะเข้าไปที่ป้อม EC ได้นะครับถ้าเราเข้าไปได้สุดเลยนะครับก็น่าจะได้ป้อม EC ฉะนั้นครับเราจะใช้เครื่องยิงลูกไฟลงไปด้านล่างแล้วเราจะใช้เข้าไปด้านขวานะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่ปราสาทแคนบ้านนั่นเองโอเคเราใช้คนเถื่อนลงไปก่อนครับแล้วปล่อยเครื่องยิงลูกไฟลงไปนะครับเราไปด้านขวาแก้วใช้ควีนลงไปนะครับปล่อยบอลลูนนางฟ้าครับได้ใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปเพื่อที่จะกำแพงนั่นเองแล้วก็เราสามารถที่จะใช้น้ำยาบ้าลงไปได้นะครับแก้วคิดว่าจำเป็นนะเราใช้ลงไปเลย ก็จะช่วยให้ควีนเนี่ยโจมตีได้แรงขึ้นนางฟ้าเยียวยาได้แรงขึ้นแล้วใช้บอลลูนนะครับเข้าไปเพื่อที่จะเช็คกับดักลูกโป่งสีดำเลยอาจจะเจอครับเราเข้าไปปล่อยลงไปเพิ่มครับแล้วก็จะไปด้านซ้ายครับเจอไหม ไม่เจอเลยนะครับเราใช้น้ำยาบ้าลงไปเพิ่มได้นะครับโดยควีนจะไปด้านบนเราได้ลูกโป่งสีดำมา1ลูกครับซึ่งแก้วไม่ต้องการที่จะเข้าด้านบนนะครับแก้วต้องการที่จะลงไปด้านล่างฉะนั้นครับเราใช้ น้ำยาบ้าลงไปได้ครับเราปล่อยยาพิษ ยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็จะแช่ไปก่อนครับเพราะว่าทำตัวไม่ถูกนั่นเองโอเคเราใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับลงไปด้านล่างตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงให้กับควีนแล้วก็เราเข้าไปได้นะครับโดยควีนจะลงมา เราจะเข้าไปนะครับแต่เราไม่สามารถที่จะยิงไปถึงป้อม X-Bow ได้นะครับส่วนเครื่องยิงลูกไฟนะครับสามารถที่จะไปต่อได้ เรามีบอลลูนหนึ่งลูกครับสามารถที่จะปล่อยลงไปด้านขวาได้นะครับโดยควีนจะลงมาครับเราใช้ ยาบ้าลงไปนะครับแก้วใช้ในราคาหัวลงไป2ตัว เพื่อที่จะโจมตีกับคิงนั่นเองนักล่าค่าหัวจะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีคิงนักล่าค่าหัวครับเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะครับแก้วชอบนะแล้วก็จะลงไปด้านล่างครับเราสามารถที่จะล่องหนได้นะครับแก้วล่องหนลงไปเลย แล้วก็จะไม่มีน้ำยาบ้าแล้วนะครับแก้วใช้น้ำยาโครงกระดูกลงไปนะครับเยติขึ้นไปด้านบนเราไม่ได้ป้อมอินทรีย์นะครับแต่เราต้องแช่แล้วแล้วเราจะเข้าไปกันครับซึ่งตอนนี้เวลาเหลือแค่1นาทีนะครับ บีบคั้นหัวใจมากๆเลยนะครับแก้วเข้าด้านซ้ายใช้ซูเปอร์คนขี่หมูป่าปูเรนเจลงไปและใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับเราใช้คิงไปด้านซ้าย เราใช้ ทางฝั่งของหมูป่าครับลงไปด้านซ้ายควีนสามารถโจมตีไปที่บ้านได้นะครับเยี่ยมเลย แล้วเราจะใช้มังกรน้อยลงไปด้านซ้ายมินเนี่ยนปล่อยเนื้อรักเข้าหัวลงไปนะครับใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไป แล้วก็จะขึ้นไปด้านบนกันครับโดยเราไปต่อไปนะครับเราใช้พ่อมดลงไปด้านขวา ได้เลยนะครับเพื่อที่โจมตีเรามีเพิ่มเลือดอยู่1ขวดครับสามารถที่จะปล่อยไปที่หมูป่าได้นะครับก็ปล่อยลงไป แล้วก็30วิสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าเราจะทันเวลาไหมแก้วปล่อยพ่อมดลงไปด้านขวานะครับเพื่อที่จะขึ้นไปด้านบนแก้วใช้คิงมาลิทุดาเลยนะครับเพื่อที่จะ เข้าไปด้านบนครับแล้วก็ใช้เจชิงเข้าไปนะครับเราจะปล่อยเจชิงเข้าไปด้านในตรงนี้เลย โอเค แล้วก็โจมตีครับเราเหลือด้านล่างอีกนิดนึงตอนนี้ได้มา2ดาว 97% นะครับ90 เท่าไหร่นะครับดูด้านล่างครับมีเยติแล้วก็ 99% ครับและเราสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ครับบอกแล้วว่าสูตรนี้มันโหดโหดจริงโหดจริง มาชมไม้สุดท้ายกันดีกว่านะครับเจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่น่าสนใจนะครับเราจะใช้เข้าไป คือเราจะใช้เข้าไปที่บ้านครับแต่ว่าด้านขวานะครับเราสามารถใช้เครื่องยิงลูกไฟเนี่ยเข้าไปได้คุ้มเลยนะครับก็กำลังมองอยู่นะครับว่าจะเข้าด้านไหนดี ซึ่งเครื่องยิงลูกไฟมันต้องเข้าด้านขวาจริงๆนะไม่รู้ว่าดักไม้นะครับเดี๋ยวเรามาใช้คนเถื่อนลงไปกัน แล้วก็ปล่อยเครื่องยิงลูกไฟลงไปนะครับแล้วก็เราจะใช้ควีนใช้เข้าไปจากด้านล่างนะครับขึ้นไปด้านบนใช้บอลลูนนางฟ้าลงไปนะครับเพื่อที่จะเยียวยาให้กับควีนเครื่องยิงลูกไฟสามารถที่จะโจมตีไปได้นะครับส่วนควีนจะมาด้านบนครับแล้วก็ด้านซ้ายเราสามารถที่จะใช้มังกรน้อยลงไปได้ แก้วคิดว่าแก้วจะใช้ยาบ้าลงไปได้นะครับแต่ว่าแก้วใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปก่อน1ตัว แล้วก็ปล่อยลงไปเพิ่ม1ตัวครับตรงนี้เลย เราสามารถที่จะใช้ น้ำยาบ้านครับลงไปได้ แล้วก็มีนักล่าค่าหัวครับที่สามารถใช้ได้เราปล่อยนักล่าค่าหัวลงไปครับทันไหม โอเคเราล่องหนลงไปก่อนจะเสีย skill แล้วนะครับอีกนิดเดียว เราใช้เข้าไปนะครับแล้วก็จะใช้ยาบ้าแก้วแช่ไปที่ป้อมเอ็กโบก่อนเลย แล้วก็แก้วใช้โครงกระดูกแช่ไปที่เสาลาวาก่อนครับ แล้วก็ใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไป เพื่อที่จะเปิดกำแพงครับแต่ queen หนีไปแล้วนะครับฉะนั้น queen จะไม่เข้าไปที่บ้านครับ queen จะไปด้านซ้าย ยากเลยนะครับยากเลยแล้วเราไม่มีน้ำยาแล้วนะครับเราต้องใช้ skill หายตัวอย่างเดียว โอเค queen เข้าไปนะครับเราเสียฟรีนางฟ้าถูกยิงมาครับเราตายลงไปฉะนั้นนะครับเราต้องเข้าแล้วนะครับซึ่งการเข้านะครับ queen ยังไปได้อยู่นะ แก้วขอซุยให้สุดนะครับเราใช้ king ไปด้านซ้าย แล้วก็ใช้ซูเปอร์คนขี่หมูป่าลงไปด้านขวาปล่อยปูเดินลงไปปล่อยเจลงไป แล้วเราก็จะเข้าไปกันครับแก้วจะใช้เพิ่มเลือดลงไป1ขวดเลย ตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็จะเข้าไปที่บ้านครับซึ่งเราจะใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับลงไปที่บ้านนั่นเอง ก็จะรอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งเราใช้ skill คัมภีร์มตะลงไปและใช้หมูป่านะครับลงไปด้านบน ด้านบนครับลงไปเราปล่อยนรกหัวลงไปที่ king เราปล่อยหมูป่าไปที่ป้อมด้านบนครับแล้วก็ใช้ บอลลูนลงไปนะครับปล่อยพอมดลงไป โอเคเราจะเข้าไปกันครับมาชมกันว่าแก้วจะได้3ดาวหรือไม่ตอนนี้เจอคิงอยู่ด้านในนะครับเจ๊โจมตีเข้าไปเรามี skill ชิ่งสามารถชิ่งไปได้นะครับก็จะโจมตีตอนนี้แก้วตีพลาดหลายจุดเลยนะครับแก้วลงระเบิดช้าเกินไปนิดนึงทำให้ queen ไม่เข้าไปที่บ้านครับก็เลยเราต้องใช้ซูเปอร์คนขี่หมูป่านะครับเข้าไปโจมตีบ้านแต่การที่จะเข้าไปที่บ้านนะครับผู้ชมต้องรู้ว่าบ้านจะทำงานก็ต่อเมื่อเราโจมตีไปได้ 51% ครับมันถึงจะทำงานไม่เช่นนั้นนะครับถ้าเรารีบลงซูเปอร์คนขี่หมูป่าไปนะครับเราอาจจะไม่ได้โจมตีบ้านนั่นเองเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็นำมาฝากกันกับสูตรสุดโหดอย่างซูเปอร์คนขี่หมูป่านะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์วันนี้แก้วตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ